สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกตาพาเพลินนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงกกอกกันแล้วนะ เอ้า ไปไหนกันหมดนะคะ เงียบเลยค่ะนี่ ไหนไหนไหน ไปไหนหมดเนี่ย ไม่เห็นใครเลย ว้าย
ถูกแล้วมานั่ง
หืม คุณยายไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่นะคะ เงียบมากเลย ฮะ ลูกชิ้น คุณยายรับไม่อยู่หรอก ยายรับไปไหนเอ่ย
อ๋อ ตุ้ม
ฮะ
ตุ้ม
ไปไหนนะ
ตุ้ม
กกตูม
ได้
คุณยายยังไม่มาบ่
ไม่มา
ทำไมยายถึงไม่มา ใช่บ่ ใช่เหรอ
เชื่อตุ้ม
กกตูม
ใช่
ยายอยู่บ้านกกตูมอยู่ตรงไหนบ้านกกตูมชี้สิ บ้าน
ตุ้มหนู
นู่นด้านโน้น
ตุ้มเหรอ
อ่าบ้านบ้านกกตูมอยู่ด้านโน้น
ตุ้มก็ไปด้วย
อ่ามุกตาเคยไปไหม
ตุ้มไปแล้ว
เคย เคยไปมาแล้ว ไกลไหม
ไกล
ไกลเลยลูก
ไอ้ตัวนั่ง
อืมนี่แหละ เป็นยังไง
มันเปิดมันเปิดมันมา
อ๋อ แล้วลุงโจ้ไปไหน
ก็ไป ตู้
โจ้ก็ไปกกตูมเหมือนกัน
ตุ้ม ตุ้มกัน
อืม
ตุ้ม
อ่ะยังไง เสียงรถใครมา
ไม่รู้
คุณยายบุญถิน
เดี๋ยวฉัน
ยายบุญถินมา ยายถินมายายถินมา เนี่ย
ดีไหม
ลุง
มันจะตุ้มไม่มา
ลุงโจ้อะ
มันจะไม่มา
ลุงโจ้ไม่มา
ใช
เออลุง่โจ้ไปไหน
ก็ตัวนั้น
มา
นู้น
ด้านโน้นใช่ไหมบ้านบ้านกกตูม
ไอ้ตุ้ม
อืม อ่าไปไหนกันหมดเอ่ย
เฮ้ย ตรงนั้น
ตรงไหนลูก
คุณ
หืม
คุณ
ไหน
คุณ
ไหนไหน
นู่น
เอาขึ้นมาไหมกันแล้ว เฮ้ย
ช่วยหน่อยจิหน่อย
<laughs> เสียงดัง
ที่นางให้
ตาเนี่ยเสียงดัง
ขวด เสียงขวด
เสียงเอาขึ้นมาให้แม่เนาะ ไปไหนหมดเนี่ยคุณแม่
หายหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
กลับบ้านหมดแล้ว
อ๋อสงกรานต์กลับบ้านหมดแล้ว เงียบเลยนะตอนนี้
ใครอ่ะใครอ่ะ
พี่เจ้าคุณหรือเปล่า
คุณ
พี่เจ้าคุณหรือเปล่าลูก
เดินล้ำขวด
อ่า
จะตุ๊ปังไม่ไม่มา
ใครเหรอ
ตู้ตู้มาไม่มา
ใครใครพี่โจ้ลุงโจ้
ตู้ตู้ใหญ่
ลุงโจ้กับยายละ ไปไหนเอ่ย
ตุ้ม
อยู่
เออตุ้ม
อยู่กกตูม
ได้
อ๋อ อ่าขึ้นดีๆขึ้นดีๆมานั่งกับเก้าอี้กับแม่เนี่ยตรงนี้ โต๊ะกับแม่จะได้ไม่ตก อันนั้นก็เดี๋ยวตก จริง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  อ่าเดี๋ยวขึ้นมา ไปวางโต๊ะ
วางไม่ใช่
ตรงนี้
ตรงนี้ไง
มันมันออกไม่ได้มันวางไม่ได้ อ่า เห็นไหม พอแล้วลูก อันนี้ไม่ทำให้ใหม่เดี๋ยวไม่ทำให้ทำใหม่ทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่ อ่ะ อะไรนะ ดูสิ เนี่ยมาแล้วกล้องมาแล้ว ใจ ก็แก่มันมันทุก วันนี้ไปไหนหมดคนไปไหนหมดวันนี้ กลับบ้านมาแล้ว
กลับกลับกลับเลยกลับเลยกลับกัน กลับเลยกลับเลยกลับกัน ดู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  เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่เหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบ ดึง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  โอ้ยตกเก้าอี้สนอมึงนะเก้าอี้คนนั่งอ่า อ่ะพัดผมก่อน พัดโอ้โหผมพัดผมไว้เลย ได้สวยๆทำเป็นไหมทำทำใส่กล้อง
เดี๋ยวไปเรียนไปด้วย
อุ้ยอุ้ยอืม
ไอ้ยา
เอวจะหัก ดึง
จ้า
ตอนนี้นะคะ เงียบ เงียบเนาะ นะคะ ไม่มีใครเลย
อย่าไปพึ่งกูจะไปอยากไปอยู่ก่อน
ไม่มีใครเลย บ้านสงกรานต์กันหมดแล้ว ว้าว ขอบคุณครับ
อาปาแฮตึกอาปาแฮตึกอาปาแฮตึก
อืม
อาปาแฮตึกอาปาแฮตึกทำกัน
อ๋อ มันจะตกวะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
เรือ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมาดูแลกกอกไม่มีคนเลยค่ะวันนี้นะคะ
เรือ เรือ